กอล์ฟแฟนคลับแห่แซวพรีเวดดิ้งหรือเปล่า หลังจากเปิดตัวแฟนสาวรัสเซียอย่างแอนนี่ที่สวยเสียจนหลายคนอิจฉา แฟนๆ ก็มักจะได้เห็นโมเมนต์หวานๆของหนุ่มกอล์ฟพิชยะ ออกสื่ออยู่บ่อยๆ ครั้ง เท่านั้นก็ยังไม่พอนะคะ มีคลิปที่ถ่ายลง YouTube ให้ได้ชมกันอีกด้วย เรียกได้ว่างานก็ดีรักก็เลิศ ไปได้สวยทั้งสองทางเลย อย่างล่าสุดหนุ่มกอล์ฟเองก็ได้พาแฟนสาวแอนนี่ ไปเที่ยวทะเลพร้อมเปิดตัวน้องหมาอีก 4 ตัว สุดน่ารัก เมื่อถ่ายคลิปลง YouTube แต่ที่ทำแฟนๆฮือฮาอดแซวไม่ได้เลยนั่นก็คือ ความหวานของทั้งคู่นั่นเอง และภาพที่ออกมานั้นคล้ายเป็นภาพพรีเวดดิ้งเลยก็ว่าได้ เอาเป็นว่าจะหวานฉ่ำเหมือนพรีเวดดิ้งหรือไม่นั้น เราต้องไปชมภาพกันเลยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นหนุ่มกอล์ฟเองก็ได้เคยให้สัมภาษณ์ถึงรักครั้งนี้ว่า สาวคนนี้เป็นใคร เป็นคนนอกวงการ เพราะไปเราได้เจอกับเขาที่งานงานหนึ่ง มีโอกาสได้คุยกันก็เลยศึกษากันมาเรื่อยๆ อะไรที่ทำให้เราถูกใจในตัวของเขา ก็เหมือนจะเป็นคนคุยกันแล้วคลิกกัน ถามว่ามันใช้เวลาคลิกเร็วไหม บางทีเรื่องของความรู้สึกไม่ได้อยู่ที่เวลา แต่เรารู้สึกว่าคุยกันรู้เรื่อง คลิกกันเลย เราเลยไม่ได้มานั่งนับว่าเวลานานเท่าไหร่ เราคุยกับคนนี้แล้วสบายใจ ตอนที่เราคุยกับคนนี้เขาโสดสนิทใช่ไหม โสดสนิทแน่นอนครับ 1,000,000%อย่างที่บอกว่าก๊อฟยังไม่มีโอกาสมาพูดว่าก๊อฟไม่ได้คุยกับคนเก่าแล้วนะ ก๊อฟเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะศึกษาคนในชีวิต เพราะว่าถ้าเรื่องเก่าเราเคลียร์จบแล้ว เราก็มีสิทธิ์ที่จะเดินหน้าต่อ แต่ว่าปีที่แล้วเจอพี่ๆก็ไม่ได้ถามก๊อฟก็เลยไม่ได้ตอบ เพราะเราก็ไม่ได้มานั่งบอกก๊อฟรู้สึกว่าเรื่องของก๊อฟมันผ่านมาตั้งนานแล้ว หลายเดือนแล้วด้วย เกือบเป็นปีแล้วมั้ง แต่ก๊อฟไม่ได้มานั่งป่าวประกาศบอกให้ทุกคนรับรู้ก๊อฟคิดว่ามันไม่จำเป็น มันเป็นเรื่องของส่วนตัว ถ้าเกิดมีคำถามขึ้นมา เราก็มานั่งตอบ เพราะเรื่องมันเก่ามานานแล้ว เราก็เดินหน้าต่อมาได้หลายเดือนแล้วด้วย วันนี้พอเรามีอะไรเกิดขึ้น คนอาจจะไม่เข้าใจเพราะเราไม่ได้บอกล่วงหน้า ขอถามถึงไทม์ไลน์เพราะว่าหลายคนมองว่ารักครั้งนี้มันซับซ้อนกับครั้งที่แล้ว ไม่ซ้อนแน่นอนครับ เราจบกับคนนั้นเกือบครึ่งปีแล้ว คือประมาณกลางปีที่แล้ว เราค่อยมาสานกับคนนี้เมื่อปลายปีที่แล้ว ปลายมากๆครับ เพราะฉะนั้นไม่ซ้อนแน่นอน กับคนนี้เราเพิ่งรู้จักกันไม่นาน แต่ระยะเวลานานแค่ไหน ขอเก็บเป็นเรื่องส่วนตัวดีกว่านะครับ มีการพาดพิงไปถึงคนเก่าไหม ก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าในข่าวใครเขียนหรือดูยังไง เพื่อนในกลุ่มก็ส่งมาหากอล์ฟว่าใช่หรอ ทำไมมันเป็นเรื่องเป็นราว กลายเป็นว่าประเด็นคบซ้อนขึ้นมา หรือประเด็นนู่นนี่นั่น โดยที่บางคนก็ไม่รู้ เขาว่าอย่างไรบ้างที่มีเรื่องแบบนี้ เราได้อธิบายไหม เขาเป็นคนต่างชาติเขาไม่สนใจเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ คือกอล์ฟก็ไม่ได้เอาเรื่องเล็กๆน้อยๆไปเล่าให้เขาฟัง แต่ก็มีคุยบ้างว่าเป็นแบบนี้นะ ก็ต้องให้ตั้งรับ แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนต่างชาติ ก็ไม่ได้เสพข่าวอะไรพวกนี้อยู่แล้ว เขารู้ครับว่าก๊อฟเป็นคนในวงการ เขาเข้าใจไหมถ้าเขาจะถูกจับตามอง ก็เข้าใจด้วยครับ อยากให้เขามาปวดหัวกับเรื่องอะไรพวกนี้ หรือกับแฟนคลับที่เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างกอล์ฟก็ตัดปัญหาไม่แท็กเขาให้เขาอยู่ในพื้นที่ของเขา อย่างไรหนุ่มกอล์ฟเองก็ได้มาเปิดเผย ให้แฟนๆได้รับรู้ถึงข่าวของเจ้าตัวแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้หนุ่มกอล์ฟพิชญาด้วยนะคะ